สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV คุ้มๆ เติมเร็ว เติมปลอดภัยและราคาถูก ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Melo Top Up เกี่ยวกับการเติมเกม RoV และเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะเติมง่ายๆเพียงแค่ใช้ Open ID ของตัวเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือใครที่สะดวกแอดไลน์นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @melotopup นะครับ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมเกมคุ้มๆ เติมเร็ว เติมปลอดภัย 100%ต้องร้าน Melo Top Up ครับ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักประจำช่องเอลิก้าทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอลิก้าครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม RoV นะฮะว่าทาง RoV ก็จะมีประกาศออกมาว่าจะ collab กับ ไม่รู้ว่าจะอะไรนะ แต่เห็นคนเขาพูดกันไม่แบบ Assassin's Creed ก็ Attack on Titan นะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ดูว่ามันจะ collab กับอะไรครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจ 100%นะว่ามันจะ collab กับอะไรเห็นจากภาพ ผมก็ คิดตามภาพไปเลยว่าโอเคน่าจะประมาณนี้ อย่างแรกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Assassin's Creed นะฮะทำไมผมถึงรู้ว่าเป็น Assassin's Creed ล่ะครับดูจากรูปครับ รูปนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีสัญลักษณ์ของ Assassin's Creed อยู่ด้านล่างนะทุกคนเห็นไหม มันจะมีสัญลักษณ์ของโลโก้ของเกม Assassin's Creed เนาะหรือว่ามันเป็นซีรีส์ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตัวผมก็ไม่เคยเล่นเกม Assassin's Creed ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็มีคนมาโต้แย้งว่าพี่อาจจะเป็น Attack on Titan ก็ได้ ไม่ใช่เรียกว่าโต้แย้งนี่เขาเรียกว่าเสนอความคิดเห็นว่า พี่อาจจะเป็น Attack on Titan ก็ได้เพราะว่า ทางแบบ คนที่ปล่อยรูปหลุดออกมาเขาบอกว่าเป็นแค่รูปตัดต่อหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าอาจจะเป็น Attack on Titan ก็ได้เขาบอกว่าอะไรนะ อาอีเป็นมิคาสะแล้วก็ไอตัวอะไรอะเอนโซเป็นรีวายนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดเป็นผมก็ว่าเข้าอยู่นะสำหรับเอนโซแล้วก็อ้อยนะที่มันเข้ากับ 2 ตัวนี้ หรือว่าจะเป็น Assassin's Creed ก็มีโอกาสนะครับ แต่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดผมเอาแบบชัวร์ๆนะแบบเห็นตามรูปก็คือมันมีโลโก้ของ Assassin's Creed อาจจะเป็น Assassin's Creed ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของ Attack on Titan นะผมว่าทางตัวละครของ ROE กับ Enzo ผมว่ามันเหมาะนะ เหมาะกว่าที่จะเป็น Assassin's Creed ทุกคนดูโลโก้ด้านล่างดิ มันมีลักษณะเหมือนมีรอยการตัดต่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนดูดิเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเท่ากันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่เท่ากันนะทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ผมว่าอาจจะเป็น ผมให้อยู่ที่ ยังไงมันก็50-50อะเออ แต่ผมว่าถ้าเกิดอยากให้ใจผมนะ ผมอยากให้ไปทาง Attack on Titan มากกว่าเพราะว่า ทาง Attack on Titan นะ ดูจากการเลือกตัวละครมาทั้งอ้อยแล้วก็ เอนโซนะมันเหมาะสำหรับการไปเป็นตัวละคร collab ใน Attack on Titan มากกว่านะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารที่ผมอัปเดตมาผมก็ไม่ได้ชัวร์100%นะว่ามันจะมาทางไหนอาจจะต้องรออีกประมาณสัก 1 สัปดาห์นะ ผมแน่ใจได้เลยว่าจะเป็นการ collab เกี่ยวกับอะไรนะฮะว่าจะเป็น Assassin's Creed หรือว่า เรียกว่าอะไรอะ Attack on Titan นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้ากันด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ